ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่ใน map Blue Lock กันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำประตูยังไงให้เข้านะครับ ก็อันดับแรกเราก็แจกโค้ดก่อนนะครับ โค้ดนี้จะได้หนึ่ง lucky spin แล้วก็ lucky four ใช่ปะน่าจะใช่ครับ แล้วก็ คูณ2เหรียญประมาณชั่วโมงกว่านะครับ ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเริ่มเลย ลูกยิงแรกก็ จะใช้ตัวเลโงเอ้ยเลโอก็ได้นะครับ คือ กระโดด กระโดดถอยหลังอย่างนี้ แล้วเราก็พุ่งไปข้างหน้า ต้องกระโดดแบบกะจังหวะดีๆนะครับ หรือว่าจะให้เลโอช่วยก็ได้นะครับ ลูกยิงนี้ แต่อันนี้น่าจะยิงยากหน่อยนะครับ เพราะมันเป็นลูกที่ระดับ pro player ต้องทำนะครับ ไอ้ลูกระดับ pro player ถึงจะทำได้ นี่นะครับ กระโดดถอยหลังนี้ อุ้ย เอาใหม่เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวลองใช้ โหมดป้องกันดีกว่า มา อุ้ยไม่เข้าอีก ก็เมื่อกี้ผมเดิน เดินถอยหลังแล้วก็กระโดดนะครับ แล้วก็ เดินเดินไปให้เร็วที่สุดนะครับ เดินไปข้างหน้า หลังจากบอลลอยนะครับ แล้วเราก็กระโดดแล้วพุ่งเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่นะครับประมาณนี้ ลูกนี้ก็ ลูกยิงที่ ยากอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือเปล่า ก็เริ่มเลยนะครับ อันต่อไป ลูกต่อไปนะครับ ยิงอย่างนี้ครับ มองไปด้านบนนะครับ แล้วก็ยิงด้านบนนี้ แล้วเราก็กะยิงมุมไหนก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ ยิงมุมนี้ก็ได้ เรียบร้อยไม่เข้าครับ สำหรับ อันนี้ลูกนี้ก็ไว้หลอก คนได้นะครับ คนที่เป็นโกนะ ก็ได้อยู่นะครับ หรือว่าจะยิงเฉียงๆก็ได้ แบบ ยิงยิงนี้แล้วกดโฟอิโตชิรินอย่างเงี้ย ก็ ไปเริ่มอันต่อไป ก็ยิงอย่างนี้นะครับ แล้วหลอกจะยิงด้านซ้ายใช่ไหมเอ้ยยิงด้านขวาใช่ไหม แต่ที่จริงมันยิงด้านซ้ายนะครับ อันนี้มันก็ ลูกยิงนี้ก็ง่ายนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะ ก็ลูกยิงนี้ก็ต้อง อยู่ด้านหน้าโกลมั้ง เพราะว่ามันยิงง่ายสุดเลยนะหน้าโกลอย่างเงี้ย หรือว่าเรายิงอย่างงี้ก็ได้หน้าโกลแบบ นอกเขตโทษงี้ ยิงได้อยู่นะครับ ก็อันต่อไปนะครับ นี่นะครับยิงปั่นโค้งแบบระยะไกลนะครับ ก็ กดโฟ อิโตชิรินแล้วก็กดโหมดโจมตีนะครับมันจะยิงไกลขึ้นดูนะครับ นี่ครับยิงไกลมาก ก็ เป็นลูกที่ดีนะครับแต่ว่าถ้าเจอโกแบบ อะไรนะโกแบบ ที่เซฟแบบ โคตรดีนะครับก็รับได้นะครับเพราะว่าเขารู้แล้วนะ ว่าโฟอิโตชิรินชอบปั่นโค้งครับ รอ รอโฟก่อนนะครับ มากันนะครับทุกคน ก็ ยิงแบบนี้นะครับเราจะยิงแบบนี้ก็ได้นะครับมุมแบบนี้ได้อยู่นะครับก็อันดับแรก เราขึ้นฝั่งที่ตัวเองถนัดมากที่สุด ผมถนัดด้านขวาผมก็ กดโฟแบบเร็วๆนะครับ อันนี้สมมุติเป็นโกบอทเอ๊ยเป็นโกคนนะครับ คนเขาจะกะว่าเรายิงไงนะครับ ก็ให้เราแบบกดโฟ ของอิโตชิรินอย่างเร็วๆนะครับกดอย่างงี้แล้วก็ยิงเลยนะครับ ก็ได้อยู่นะครับแต่ถ้าคิดว่ามันยิงยากก็ ยิงแบบระยะไกลแบบนั้นก็ได้นะครับแต่โกลมันอาจจะรับได้ก็ได้นะ นี่ครับ อย่างงี้มัน ไม่ค่อยถนัดนะครับ ก็ ยิงแบบ นี้ก็ได้อยู่นะ ก็คลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย